ดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแหม่มนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยหนูทำได้ เอ๊ะวันนี้คุณครูแต่งตัวแบบนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปอาบน้ำค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าวันหนึ่งอย่างน้อยเราต้องอาบน้ำกี่ครั้งคะสองครั้งนะคะ เด็กๆก็คือตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ เพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายของเราค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ขันค่ะ หรือบ้านใครมีฝักบัวก็ไม่ต้องใช้ขันนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือสบู่ค่ะ อย่างที่สามแชมพูสระผมค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือผ้าเช็ดตัวค่ะ การอาบน้ำนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องพยายามอาบด้วยตนเองนะคะ เด็กคนไหนอาบด้วยตนเองบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ และระหว่างที่เราอาบน้ำนะคะ จะมีฟองสบู่นะคะ เด็กๆเล่นฟองสบู่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ เด็กๆอาจจะลื่น หัวปูด หัวโน หรือว่าแขนขาหักได้นะคะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราจะไปอาบน้ำกับพี่ไข่มุกกันเลยค่ะ
มาเถอะ มาเถอะดูตัวเลอะเทอะมาอาบน้ำกัน มีผ้าขนหนู มีสบู่ มีขัน อาบน้ำทุกวันสุขสันต์ชื่นใจ ตัวหนูชอบนั่งในกะละมังฟังเสียงน้ำไหล สู้ๆน้ำรดหัว อาบตัวถูขี้ไคลหยิบสบู่ก้อนใหญ่ถูไปถูมา ถูหู ถูหน้าผาก ถูจมูก ถูปาก จากนั้นถูหน้า ตอนถูต้องดู อย่าให้สบู่เข้าตา ถูมือ ถูบ่า ถูขา ถูพุง ยิ่งถูยิ่งหอมน่าชมดมดอมกลิ่นหอมจนฟุ้ง อาบน้ำชุ่มช่ำดำน้ำบุ้งบุ้งเล่นน้ำตีพุงสนุกจังเลย มาเถอะ มาเถอะดูตัวเลอะเทอะมาอาบน้ำกัน มีผ้าขนหนู มีสบู่ มีขัน อาบน้ำทุกวันสุขสันต์ชื่นใจ ตัวหนูชอบนั่งในกะละมังฟังเสียงน้ำไหล สู้ๆน้ำรดหัว อาบตัวถูขี้ไคลหยิบสบู่ก้อนใหญ่ถูไปถูมา ถูหู ถูหน้าผาก ถูจมูก ถูปาก จากนั้นถูหน้า ตอนถูต้องดู อย่าให้สบู่เข้าตา ถูมือ ถูบ่า ถูขา ถูพุง ยิ่งถูยิ่งหอมน่าชมดมดอมกลิ่นหอมจนฟุ้ง อาบน้ำชุ่มช่ำดำน้ำบุ้งบุ้งเล่นน้ ที่พุงสนุกจังเลย
วันนี้คุณครูแหม่มจะพาเด็กๆมาวาดรูปฟองสบู่นะคะ และก็ระบายสีนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือดินสอค่ะ กระดาษนะคะ สีไม้ ถ้าเด็กๆไม่มีสีไม้ใช้สีเทียนก็ได้นะคะ เมื่อมีอุปกรณ์ครบแล้วเรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ เด็กๆวาดรูปวงกลม ตามจินตนาการเลยนะคะ จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วนะคะเราก็มาระบายสีกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูขอใช้เป็นสีเทียนนะคะ เรามาเริ่มระบายเลยค่ะ เริ่มจากขอบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีไปในทิศทางเดียวกันนะคะ รูปออกมาจะได้สวยงามค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆระบายสีใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะได้ฟองสบู่นะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วก็จะได้ฟองสบู่เหมือนคุณครูนะคะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูป หรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ